แบบบทสวดรรมจากกัปปวัตนาสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปนันีมิกระทาเยตัตะตะโขพระควาปัจจาวาัคคิเยพิกูอามันเตสิเทวมเมพิกเวอันตาปัพพระพชิตนะณเสวิตาพายโยจายังกาเมสุก,กามะสขันลิกายุนุนุนโยโคโหิโนคโมโปทุชนิโกอนาริโยอัตถะอนัตถะ สันหิตโตโจโยจายังอัตตะกิละมะฐานุโยโคโทุโขอะนารโยอนะนัตถสันหิโตเอเตเตพิกขเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมะชิมาปฏิปทาง ตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยะอภินายะสัมพูายอนิพานายะสังวัตติกตะมาจะกสาภิกเวมชิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยะอภินายาสัมพูายอนิพานายะสังวัตติอะยะเมวะ อริโยอัดถังคิโกมคโขเสยยะที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมตสัมมาอาชิวะสัมมาวายามูสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกเวหะมชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณะกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายานิพานยะสังวัตติ อิทังโขงปะนะพิคเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามะระนำปิทุกขงังโสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสุป,ปายาสาปิทุกขาอัปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขายามปิดฉังนะ ละพะติตัมปิทุกครั้งสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปะนะพิกเวทุกขสมุทยโยอริยสัจจังยายังตังนหาโปโนโภวิกานันทิราคะสหคตาตัตละตัตะต,ตละลานินทินีเสยยะทีทรากามมตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโคปะนะพิกเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันหายะ อเสสะวิราคะนิโรโทจาโคปะตินิสักโคมุติอานาและโยอิทังโคปะนะพิกเวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจยาอะยะเมวะอาริโยอัทถังคิโกมะโขเสยยะที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคัปร สัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอานะโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินเยยันติเมพิขเวปุเพ อนัุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะเรียนยาตันติเมพิขเวปุบเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปทิยานังอุทาปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทาปปิอีทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุบเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุอโโลก ที่ตังโขปาณิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิขเวปุเพอานัณสุเตสุธรรมะสุจักขุงอุทัปปทิยานังอุทาปปทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทัปปทิอโลโกอุทาปาะทิตังโขปาณิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุเพอานัณสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปทิยานังอุทัปปทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทาปาทิ อิทางทุกขนิโรโทรอริยาสัจจันติเมพิกะเวปุเพอน,นะนุสุเตสุทาเมสุ จักขุงอุธะปาทิยานังอุธะปาทิปัญญาอุธะปาทิวิชาอุธะปาทิอาโลโกอุธะปาทิตังโขปณิหังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพันติเมพิกเวปุกเพอนัณสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธะปาทิยานังอุธะปาทิปัญญาอุธะปาทิวิชาอุธะปาทิอาโลโกอุธะปาทิตังโขปณิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมพิกเวปุกเพอนัณสุเตสุธรรมเมส อุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจติเมพิขเวปุปเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขะนิโดธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิขเวปุปเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิ วิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยะทุกขะนิโรธคามินีปฏิปะ ทาริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาลโกอุทปาธิตังโปานิทังทุกขะนิโรธคามมนีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัต าวาทาศาการังยถาปูตังยานัทสนังนสุสวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสเทวเกรโรเกสมาระเกสพรามเกสัสมณะพรมสะสมานพพรมนิยาปช,ชัยาะสเทวมนุษสายะาอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจ,จัญญาสิงยะโตจัคโเมพิกขเวอิเมสุจตตุสุอริยาสัจเจสุเอวันติปริวัตตังาวาทาาศาการังยถาปูตังยานัทสนังสุวิสุทธังอห สิอัาหังพิกขเวสเทวะเกโลเกสมารเมะเกส์สพามะเกสัสมานภมมามนิยาปัชายาสเทวะมนุษยยสายะอนุตลงังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจญญาสิงยานันจะปะณนะเมทัสะนางอุทาปะทีอะกุปปาเมวิมุติอยายะมันติมาชาตินัตธิธานิ ปุณพะโวติอิทะมะโวจะพระควาอัตะมะนาปัญจะวะัคคิยาภิกขุพระขวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะณะเวยากะระนะสมิงพันยะมานีอายาะยัสมโตโกนทัญยศะะวิระชังวีตะมะามลังธรรมะจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทะยะธรรมมังสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติปะวะติเต จะพักวตาธรรมจักเกภพุมมาเทวาสัทะมนุษยสาเวสุงเอตัมพักวตาพาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตลังธรรมจักกังปวัตติตังอัปะติวติยังสามนเรนาวาพราม,มนเนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพราม,มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุม มานาังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษย์เวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวะตาวะติงสาเทวาสัทธามนุษย์สาวสุงตาวะติงสานางเทวานังสัตทังสุตวะยามาเทวาสัทธามนุษย์สาวสุงยามานางเทวานังสัตทังสุตวะดุสิตาเทวาสัทธามนุษย์สาวสุงดุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวะนิมานัตตีเทวาสัทธามนุษย์สาวสุง นิมมานารตินางเทวานาง,งสัตว์ทางตวาประนิมมิตะวะสาวตีเทวาสัทธามนุษาเสาวสุง บารณิมิตวะสัตตินังเทวานังเทวาสัตทานุตวะพรหมกายิกาเทวาสัตทานมนุษา์เวสุงเอตัมพควตาภารานสิยังอิสิปตเนมิกทายอนุตลังธรรมะจักกลางปวัตติตังอัปปติวัตตียังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมุนาวาเกนจิวาลูกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมูหุเตนะยาวะพัมะ โลกาสัตโธอัพพุทธขัดขัดชิอายัญจะทัะส,ะสะหัสีโลกาทาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะมานจะโอลาโลโอภาโสโลโกเกปาตุระโหสิอติกรรม,มวะเทวานางังเทวานุภาวังอะทาโคภะคะวะอุทานังอุทานีสิัญญาสิวะตะพัพโกลทันโยัญญาสิวะตะพัพโกลทันโยติอิติอหังอายะสมะโตกลทันยัสสะัญญากลทันโยเตตะวะนามังอะ โหสีติ 9. พุทธานุสติอิดดปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตโรปุริสธรรมสารถิสถัทธาเทวมนุษยานางังพุทโธภะควาติ 10. ธรรมานุสติสวะขาโตภะคาตะ ธามโมสัตถิกโกอากาลิกโกเอหิปัสิโกโอวันิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ11สังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ ยะิที่ทางจักตาริปุริสยุคานิอัฐาปุริสบุคคลาเอสะภควะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ12สักกะตวาสักกะตวาพุทธะรัตนังอุสตังอุตมังวลังหีตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินาณสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปะสเมตุเตสักกะตวาธรรมะรัตนังอุสตังอุตมังวลังปะลิลาหูปะสัมมะนาง ธรรมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพภะยาวุปสาเมนตุเตสกตะวาสังฆรลตนางอุสถังอุตมังวลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวุปสาเมนตุเต1สิบสามพระคาถาชินบัญชรชัยยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสาวาหังจะตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุณะ ราสภาตันหังกะราธโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสเพปปติทิตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิส,สราสีเสปติทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจณีสังโฆปติทิโตไมหังอุเรสัภกุนากะโรหทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจะทักิณีโกธโยปิีิภาคัสมิงโมคะลาโนจะวามะเก ทักขิเนศะวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุลากัสโปรจักมหานโามอุภาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิดทิพาคัสมิงสุริโยวาปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคาโวกุมาระกัสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสัยหังวัเนนิจังปฏิฐาสิคุณากะโรบุญโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนโรสาฉลันตาสิละเตเชนะอังคะมังเขสุสันธิตารัตนาปุระโตอาสิทักิเนเมตตะสุตะกังทาชัคังปัช,ชโตอาสิวามีอังคุริมาละกังขันธโมระปะริตันจะอาตานาติยะสุตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันธิตา ชินานานาวารสังยุตตาสตัตป,ปาการลังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพระพาหิรันรัชตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชเรชินปัญชระมัชมหิวิหารันตังมหิตตเลส ทาปาเลนตุมังสพเพเต,เตมหาปุริสาสภพานอิเจวมันโตสุขุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตะลาโย ο. สัตธรมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชะเลติสิบสี่บทสวดพาหุงม,มหากาพาหุงสหสสามาพิมม มีตาสาบุธันตังครีมเมขาลังอุทิตาโคราชาเซนมาลังธานาทิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยามังขาลานิมาลาติเลกามาพิยุชิตาสัพพรรติงโครัมปะนา ลววะะาว่ากามะขะมาถัดทายักขังขันตีสุธันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเตชัยมังคลานินาลาขิลิงคาชาวลังอติมัทพูตังทาวะคิจักกามาสนีวาสุธาดุนันตังเมตตมภูเสกาวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวตุเตชัยมังคลานิอุคิต,ตะคักขามาติหัสชะสุธาดุนันตังทาวันติโยชนะปะทางคุลิมาละวันตังอิทีพิ สังคาตมะโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชอย่างมังขาลานิกัตตวานะกัตทะมุทะลังอิวะครับพินิยาจินยาจัจจินใจยะทุกทวะจะนางชานากายามาเชสันเตนสโสมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชอย่างมังขาลานิ สัจจังวิหายะมติสัตกะสัจกะ,จจากะวาทักเยตุงวาทาพิโรปิตะมะนงังอติอันทะูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชาสาภาวัตุเตชยัยมังคลานินันโทปะนันทผู้ชคกังวิผู้ทางมหิตทิงปุเตนะเทระผู้ชัเคนะทามายะ ปะยันโตอิธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิทุขาหะทิติทิพูชะเคนะสุทัตถะหัดถังพรมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาทิพิธานังญานาคะเท นวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยม,มังขลานิเอตาปิพุทธชะยะมังขละอาัทธาคาถาโยวาจโนูที่นาทีเนสารเตมัตันทิหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏวานิโมกขังสุขังอาทิขเมยยะนาโรสปัญ,ญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะ ปานินางปูเรตวาปารมีสภาปะตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสจาวเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานางนันทิวัตะนูเอวังตวังชะวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปะราชิตะปัลลังเกสีเสปะทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานางัง อักคับปัตโตปะโมทะติสุนขัขตังสุมังคลังสุป,ปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิธังพรมจาริสุ ปัทขินางกายกรรมังวาจกรรมังปัทขินางปัทขินางมโนกรรมังปะนีทีเตปัทขินาปัทขินานิกตะวานะละพันตัดเถปัทขินีพราวัตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทสุธีพระวันตุเตพราวัตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทสุธีพระวันตุเตพราวัตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะขังคานุภาเวนะสัทสุธีพระวันตุเติ ทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารละวาสิณีทุเปคาเลโพธิคาเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาสดถิงกรโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชานวาวกาจาพพิขวโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสากาคามาจะเทสนิคขามาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทธวโวปปาติกานินยานิกังธรรมะวรังปัจจิตเตเจจะ เตสพเพปิทุขสกะรนตุกสังพย,ยังหาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัตทราจะปุขลาสังโคโหตุสามะโควะอัถยะจะหิตายะจะอัมเหลักขะตุสัทธรรมโมสพเพปิธรรม,มจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยปะเวเวทิเต ปสันนาหนตุสเพปิปานิโนพุทธาสาสะเนธรรมมาธาดังปะเวชนโตกาเลเทโวปวัสตุวุต,ติภาวายะสตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาัตตัลาชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานโนปะชังลักขันตุสัพปทา สิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุขปัตาจะนิทุกขาพยาปัตาจะนิพยาโสกปัตาจนาะาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวะเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปะทางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัททายะศีลังลักขันตุสัปทาภาวนาพิราพิราตาุนตุ คัจฉันตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุมังคละคาถาหุนตุส şey ัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลัขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิลันตะลังสัเพพุธาพระลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพปโสสัเพพุธาพระลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพโสสัเพพุธาพระลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพปโสสัเพพุธาพระลัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามีสัพโสสัเพพุธาพระลัปปตาป ยังพล ah ังอรหันตานันจะเตชนะละขังมันธมิส it ับโซสเพพุทธาพระลับปตาราเจกกนจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังมันมิสับโสสเพพุทธาพระับปตาัจเจเกนจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะลขังพันธมิสับโสเพพุทธาพระลปตาปเจกนจะยังพลังอหันตานันจะเตชนะละขังันมิสโสสเพพุทพระบปตาปเจนจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังมันธมิสัโซสาธุ ด้วยอนุภาพแห่งศาสนาอิฐานอนุภาพแห่งความเบียนและอนิสงส์แห่งการบูชาพรัตนาไตยด้วยการสายายบุสวดมตลพระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พุจจากถูกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเ,เจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายายมต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไม้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งแึ่ เก้ดให้เปลี่ยนวยอนุภาพแห่งปัจปริสจงสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ <l ots> บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอ จงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเ,เร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายานและ,จะเจริญด้วยจัตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละเทินขอพุทธนาบุญกับครอบครัวยอดสถริทุกท่านได้เทิญสาธุ